ตรุษจีนกันแล้วทุกคน มาดูการผัดหมี่กันดีกว่าหมี่ซั่วของเรานี่เอง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นก็ต้มน้ำกันก่อนเลยครับทุกคน เราต้องเอาหมี่ซั่วมาลวกก่อน ให้มันนิ่มๆเลย พอน้ำเดือดแล้วเราก็จับหมี่แกะหมี่ออกมา แล้วก็เตรียมตัวใส่มันลงไปเลยครับ เป้า ใส่ลงไปแล้วเราก็คนๆสักหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้หมี่มันเกาะกันเป็นก้อนๆนะครับทุกคน ก็คนแบบนี้เลยนะครับทุกคน คนเข้าไป คนเข้าไป พอปล่อยตะหลิวนะครับหันกลับมาอีกที ก็โดนแย่งตะหลิวไปแล้วครับทุกคน มาเราก็มาดูคุณแม่ผัดหมี่กันต่อเลยดีกว่าครับผม
นี่แล้วก็เอามาจุ่มน้ำนะคะ
วิธีลวกหมี่แล้ว
ที่ลวกหมี่ เสร็จแล้วก็เอาออกมาค่ะ ใส่ตะกร้านะคะ สลัดน้ำทิ้งค่ะ
No.
ลวกน้ำเย็นนะครับทุกคนลวกน้ำเย็น
สลัดน้ำออก ทีนี้เราก็ต้องเตรียมค่ะ
เอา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 
อุตตะ
โอ้เอาเอา
เตรียมผัดค่ะ เอาน้ำไปทิ้งก่อนนะคะ ค่ะ
เอาละครับเร็วเร็วกระทะไหม้เร็ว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  นี่คือเชฟโปรครับเชฟมือโปร
ชวาง
ว้าวมีลงกระทะแล้วทุกคน ตะหลิวตะหลิว
เอาตะหลิวสองครับ
หัวจะปวด
เอาตะหลิวสองเอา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  ไปไปครับเชฟครับเชฟ
เชฟครับ
อันนี้เชฟอะไรครับ
เชฟ
เชฟบ้านบ้าน
เชฟบ้านๆค่ะ
เยี่ยมไปเลย
มาแล้วมาแล้ว ว้าว
ต้องใส่น้ำด้วยนะคะ
ใส่อะไรครับ
ใส่
ผักอะไร อันนี้ผักอะไร
ผัดกุ้ยช่ายค่ะ
อ้าวผักกุ้ยช่ายไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนึ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาทำเวลาหน่อย
เติมน้ำหน่อยค่ะ
เอาใส่น้ำใส่น้ำนะครับของน้ำกินนะครับ ใส่เยอะไหมใส่เยอะไหม
แล้วแต่กะเอาค่ะ
โอเค
พอสมควรนี่
อ้าวแล้วก็
นี่รอสักพักนึงนะคะ
คน คนเอาไฟดับอ๋อมาแล้วครับมาแล้ว <laughs> ผัดจนกว่าจะอะไร
จนกว่ามันจะขึ้นความหอมออกมานะคะ
อะไร
เทคนิคการผัดมันแต่ละบุคคลนะคะ
เชฟบ้านบ้านเชฟบ้านบ้านมาแล้วไง การผัดหมี่ซั่วนะครับหมี่ซั่ว
คุณแม่สารพัดค่ะ ทั้งคุมงานก่อสร้างทั้งเป็นแม่ครัว รับสมัครลูกสะใภ้นะคะ
ฮะ
หาลูกสะใภ้มาช่วยผัดหมี่
หาลูกสะใภ้มาช่วยผัดหมี่หน่อยค่ะ ตรุษจีนปีหน้าหวังว่าจะได้ลูกสะใภ้พร้อมหลานนะคะ
เอ้ย
เพื่อความอร่อยเราต้องใส่น้ำมันหอยไปนิดนึง
มาน้ำมันหอยครับ หยอด หยอด หยอด
หยอด หยอด หยอด
อะไรอีก
พอแล้วครับ ใจครับ ใจ ใส่ใจ
ว้าว
ใส่ใจแล้วมันจะอร่อยค่ะ ผัดอะไรไม่ใส่ใจมันก็จะไม่อร่อยนะคะ โอเค
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ โอเค ตักใส่จาน
ใส่จาน
นี่
นี่ ปึ๊บ นี่ เชฟกระทะ
มาแล้ว เสร็จแล้วครับหมี่ซั่วผัดขึ้นฉ่าย
ฮะ
เอ้ย กุ้ยช่าย
ตามตำราจีนโบราณ
โยนกระทะไหม โยนกระทะไหม
เอ้ย
เอ้ย โยนไม่ได้ครับ ไม่โยน
จะโยนก็เสียดาย
เดี๋ยวไม่มีกระทะผัดต่อ โอเค
เอ้ย
ไปแล้วครับ นี่ได้ไปแล้วครับ หมี่ซั่วครับโอ้
เก็บไว้
ว้าว
โอเค สูตรแม่สมศรี